ห้า ข้อควรรู้เกี่ยวกับ เอช พี วี และวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ เอช พี วี หรือ Human Papilloma Virus เป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งปากมดลูกนะคะ เอช พี วี มีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่สายพันธุ์ที่เป็นสาเหตุหลักๆ ก็คือสายพันธุ์ที่ สิบหก และ สิบแปด การติดเชื้อ เอช พี วี มักไม่มีอาการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะหายได้เองจากภูมิคุ้มกันของเราสามารถกำจัดเชื้อออกไปได้ มีบางส่วนที่อาจจะพัฒนาต่อไปกลายเป็นเซลล์ที่ผิดปกติและมะเร็งปากมดลูกได้ในอนาคต เอช พี วี สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน โดยปัจจุบันวัคซีนที่แนะนำให้ฉีด สามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ เก้า ปีถึง สี่สิบห้า ปี และจะได้ผลดีในกลุ่มที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ โดยในเด็กตั้งแต่อายุ เก้า ปีขึ้นไปจนถึงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี สามารถรับวัคซีนได้โดยจะฉีดทั้งหมด สอง เข็ม และถ้าอายุเกิน สิบห้า ปีขึ้นไปจนถึง สี่สิบห้า ปี สามารถรับวัคซีนทั้งหมด สาม เข็ม โดยจะฉีดห่างกัน สอง เดือนและ หก เดือนนะคะ จากเข็มแรก ถึงแม้ว่าจะเคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว หรือไม่เคยตรวจมะเร็งปากมดลูกมาก่อน ก็สามารถรับการฉีดวัคซีน เอช พี วี ได้นะคะ เพราะว่าถึงแม้เราจะพบการติดเชื้อ เอช พี วี แต่ในสายพันธุ์บางสายพันธุ์ที่เรายังไม่ได้รับการติดเชื้อ ก็ยังได้ประโยชน์จากการฉีดวัคซีน และถึงแม้ว่าจะเจอเซลล์ผิดปกติ ก็จะทำการรักษาควบคู่ไปกับการฉีดวัคซีนได้ด้วยค่ะ ผู้ชายก็สามารถฉีด เอช พี วี วัคซีนได้นะคะ นอกจากจะได้ประโยชน์ในการป้องกันเรื่องของการแพร่เชื้อไปสู่คู่นอนแล้ว ก็ยังป้องกันในส่วนของมะเร็งอื่นๆ ในผู้ชายอย่างเช่น มะเร็งองคชาต มะเร็งทวารหนัก มะเร็งในช่องปาก ฟังแบบนี้แล้วก็จะเห็นประโยชน์ของการฉีด เอช พี วี วัคซีนได้มากเลยนะคะ ดังนั้นใครที่อยู่ในช่วงอายุที่สามารถรับวัคซีนได้ สามารถมารับวัคซีนได้ทั้งในเด็ก ผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเหมาะกับการที่จะรับวัคซีนหรือเปล่า สามารถมาขอคำปรึกษาและพบสูตินรีแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะคะ